สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเก๋ๆผู้เก่าผู้เดิมเช่นเคยนะคะ พี่น้องมื้อนี้ค่ะเก๋ๆนะคะ เดินทางมาพูดคุยกับลูกค้าที่เลือกใส่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้านะคะ ซึ่งนะคะรายที่เก๋นะคะจะมาสัมภาษณ์มื้อนี้นะคะ เป็นลูกค้าที่เลือกซื้อคันแรกนะคะ พี่น้องนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้บ่ได้ออกไปสัมภาษณ์นะคะ ตอนส่งมอบนะคะมื้อนี้จะมาสัมภาษณ์นะคะ ในรายการของเฮาเนาะค่ะเนาะว่าลูกค้ามีความประทับใจจังใดที่เลือกใส่นะคะสำหรับ DC 120นะคะ ตอนนี้เดินทางมาฮอดหน้าบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปพูดคุยกันนะคะพร้อมไปค่ะถ้าพร้อมแล้วไปนำกันเลยค่ะไป
สวัสดีค่ะ แม่จุฬาภรณ์แก้วมาลาค่ะ เป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วค่ะ เขาไปใช้บริการมาตั้งแต่โดนแล้วแต่รถซื้อรถไถแต่โดนปีแล้วเป็นลูกค้าเก่าค่ะ รุ่น120แฮงค่ะ เพิ่นไปเห็นแล้วเพิ่นก็ว่ามันคันใหญ่ สะดุดตาตรงมันคันใหญ่ อยากได้คันใหญ่เพราะว่ามีคันน้อยอยู่แล้วค่ะ
คันของเขานี่คือรุ่นใดคะ
รุ่น70แฮงค่ะ
ค่ะ
มารับจ้างนำส่วนโตนำล่ะค่ะ ส่วนใหญ่ก็รับจ้าง ก็แนะนำให้เขาไปเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเซลล์เพิ่นเว้าม่วนเว้าง่ายเว้าเข้าใจง่าย เซลล์อยู่สารคามศูนย์สารคามอะค่ะ ก็แนะนำให้เพิ่นเข้าไปเลย ไปซื้อเลย คูโบต้ามหาสารคาม เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน เยี่ยม